เราต้องดูแลพระองค์ใหญ่ในบ้านเราก่อนที่จะไปดูแลข้างนอกถ้าเราดูแลเสร็จแล้วเรามีเวลาเราค่อยกลับไปดูแลสังคมหรือดูแลสิ่งที่เราคิดว่าเขาต้องการความช่วยเหลือจากเราถ้าเราจะพอช่วยเหลือได้ครับ ผมเป็นคนเกิดในกรุงเทพครับเกิดแถวจักรวรรดิริมคลองปากคลององอ่างนะครับ ซึ่งฐานะบ้านผมตอนเกิด ก็ไม่ได้เป็นฐานะที่ ร่ำรวย พ่อแม่ผมมาจากเมืองจีนนะครับช่วงที่ผมอายุสิบสองเนี่ยผมทุกวันวันเสาร์และวันอาทิตย์ผมจะต้องนั่งรถรางจากหน้าบ้านผมเนี่ยขึ้นรถรางไปลงที่ท่าเตียนแล้วก็เดินไปขาย ไม่ว่าจะเป็นช้อนฝอยขัดหม้อหรือลูกเหม็นที่กรมการค้าภายใน มีอยู่วันหนึ่ง กำลังเดินกลับมาเพื่อจะขึ้นรถรางพอดีผ่านบ้านเพื่อน ซึ่งเขาก็เป็น ผู้ที่มีมีกินนะครับคือคนรวยว่างั้นเถอะเพื่อนก็กำลังนั่งดูโทรทัศน์แล้วก็กินข้าวต้มส่วนผมก็ลูบท้องตัวเราเองว่า เราก็ยังหิวอยู่นะเราจะต้องนั่งรถรางกลับไปกินข้าวที่บ้าน ช่วงชีวิตก็ไม่เป็นชีวิตที่ ดีนักหนาอะไรคือช่วงเด็กๆนะครับสิ่งที่พ่อแม่จะสอนตลอดเวลาคือจะต้องเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์รักษาคำพูดนะครับเหมือนกับคนจีนว่าคำพูดคนจีนว่า พูดแล้วเนี่ยคำพูดเนี่ยสามารถเอากระดาษห่อได้เป็นคนที่ขยันอดทนแล้วก็เป็นคนที่อ่อมน้อมถ่อมตนและการค้าเนี่ย เงินพูดคำไหนจะต้องรักษาคำพูดไว้จะต้องไม่ผิดคำพูด เตี่ยผมจะสอนผมอยู่หลายคำ คือคำว่าดื่มจีจุ้ยเต็มเต็มติหมายความว่าน้ำเนี่ยหยดลงชายคาที่ไหนมันก็จะหยดลงชายคาที่นั่นทุกวันแล้วก็สถานที่ไม่เปลี่ยนแปลงหมายความว่าเราทำอะไรเราก็ได้ได้สิ่งที่เราทำครับอันนี้คือหลักคำสอนของเตี่ยผมเนี่ยก่อนที่ผมออกมาทำธุรกิจเองซึ่งผมก็จดจำเอาไว้แต่ละประโยคแต่ละข้อความเนี่ยมาใช้กับชีวิตผมเองว่าคนเราจะต้องมีความซื่อสัตย์ในในหน้าที่ เตี่ยผมเนี่ยปีหนึ่งก็อาจจะไปเมืองจีนก็จะขนข้าวขนของอะไรเยอะแยะนะครับกลับไปให้พี่น้องเขา ตรงนี้ก็เป็นมุมหนึ่งนะครับมันได้ฝังลึกอยู่จิตใจผมเนี่ยว่าคนเราเนี่ยมันจะต้องมีความกตัญญูเป็นที่ตั้ง พ่อแม่เหมือนพระองค์ใหญ่ในบ้านเรา ถ้าเราไม่ไหว้พระองค์ใหญ่ในบ้านเราเนี่ย เราจะไปไหว้พระที่ไหน